แล้วก็ปล่อยเบรกค่ะ แล้วก็เติมคันเร่งไปเรื่อยๆค่ะ ทางนู้นเขาเขียวมาได้เหรอคะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็มองตามแท็กซี่ไว้นะคะ เออ มองแท็กซี่ไว้
ซ้าย
มองแท็กซี่ไว้ค่ะ ค่อยๆเลี้ยวตามแท็กซี่ค่ะ ห้ามเบรกนะ ใช้คันเร่งไปด้วยค่ะ แล้วก็เลี้ยวไปด้วยค่ะ เออ แล้วมอง มองไกลๆนะ ตอนนี้มองแท็กซี่ไม่ได้แล้ว อย่าไปมองคันนั้นนะ มองทางนี้ค่ะ มองทางที่เราจะไป แล้วเติมคันเร่งอยู่เลนขวาไว้นะ อ่า แล้วค่อยๆคืนล้อกลับมาค่ะ เออ แล้วมองไกลไปข้างหน้า อยู่เลนขวานี่ไปก่อน ตรงนี้จะน่ากลัวเพราะคือเลนซ้ายเขาไม่ต้องติดไฟแดงค่ะ อืม โอเค เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเลนซ้ายกันนะ อ่ะ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ แต่ใช้คันเร่งไปเรื่อยๆค่ะ มองข้างหน้าด้วย มองกระจกไปได้ไหมหนึ่งเลน
ไปได้ค่ะเขาให้เราไปแล้วค่ะ
อ่ะเบี่ยงอ่ะเบี่ยงเบาๆแล้วมองไกลไปข้างหน้าค่ะ เออ มองไปข้างหน้าอย่ามองข้างๆแล้วนะคะ แล้วเราเปลี่ยนเลนเส้นทึบมาไหมคะ แล้วมองยาวๆไว้นะคะ เห็นไหม เปลี่ยนเลนไม่ได้สังเกตลูกศรบนพื้นทาง อืม แล้วก็ปิดไฟเลี้ยวค่ะ ดูสถานการณ์ข้างหน้าเป็นหลักอย่ามองคันนี้นะ เออ ถ้ามองเราจะตกใจ ตกใจแล้วเราหักหลบแล้วกดคันเร่ง ดังนั้นมองทางที่เราจะไปค่ะ เห็นใครมาใกล้ให้เราเบาคันเร่ง หรือไม่ก็ยกคันเร่งไปเลย อ่า แล้วมองเฉพาะเลนตัวเองค่ะ ไกลที่สุดในเลนเราใครขับอยู่ มองให้เจอนะ อืม ข้างหน้าเป็นซอยทางลัดก็ระวังรถเข้าออกบ่อยๆ เราอย่าไปมองแท่ง barrier สีส้มนะคะ เนี่ยคันนั้นเขาจะออกมาแล้วก็ยกคันเร่งก่อน
ค่ะ
อย่าไปมองเขานะ มองแค่เลนตัวเองค่ะ เห็นไหม เรามองเขาแป๊บเดียวเราเซไปหาแล้ว อืม แล้วก็มองไกลๆไว้นะคะ ถ้าเห็นรถโผล่มาเนี่ยเขายื่นหน้ารถมาแล้วเราแตะเบรกชะลอไว้ค่ะ ถ้าคันด้านขวาเขาหยุดเราต้องหยุดด้วยนะคะ
หยุดแล้วค่ะ
อ่า แล้วก็มองไกลๆไปข้างหน้า นี่แหละ ถ้าฝั่งนั้นเขาปิดให้เราเนี่ย คันนี้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายมาระวังเขาเข้ามาจอดข้างหน้านะ เผื่อเขามาส่งน้ำแข็งแล้วก็แท็กซี่จะรับส่งคนด้วยนะคะเนี่ย อ่า แตะเบรกไว้ค่ะ หยุดรถไว้ นี่แหละต้องดูให้ทันทุกอย่าง ซึ่งในชั่วโมงเรียนอ่ะ เราต้องได้ทักษะตรงนี้มาบ้างแล้วนิดๆหน่อยๆ อืม ระวังนะคะ นี่ทางม้าลายนะคะ
ค่ะหนูหยุดให้เขาค่ะ
เออ <laughs> โอเค แล้วเร่งเบาๆแล้วมองไกลไปข้างหน้า
ไปค่ะ
ข้างหน้าโจทย์เราเห็นไหมตอนนั้นมาจอดขวางอีกแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนเลนออกไปนะคะ อ่า เราก็เปิดไฟเลี้ยวขวาก่อน ระวังตอนนี้ถอยหลังอยู่ด้วยนะ แล้วก็รอที่เบรกไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปหยุดรอนะ แต่อย่าไปใกล้เขาเยอะนะคะ อืม การจะเปลี่ยนเลนต้องดูให้มั่นใจจริงๆ เป็นมือใหม่รอนานหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่ระวังรถออกจากซอยนู้นด้วยนะ อย่าเพิ่งออกไปนะคะ
ค่ะ
ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าการเบี่ยงออกไปแล้วเรากดคันเร่งจะถลาไปที่อื่นหรือเปล่า ข้างหลังต้องดูให้มันขาดช่วงจริง อ่า แล้วมองขวามองตรงข้างหน้าด้วยนะ ต้องดูข้างหน้าด้วยว่าข้างหน้ามีรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ออกมาหรือยัง อย่าเพิ่งไปนะคะ อันนี้เรายังไปไม่ได้เลย โดยทักษะเราเองนะ แต่ทำไมคนอื่นเขาไปกันได้ ให้ถามด้วยว่าเขาขับมานานแค่ไหนแล้ว อืม ไม่ต้องกลัวคนอื่นบีบแตรไล่ ไม่ไหวเดี๋ยวเขาก็ไปเอง นี่แหละต้องใจเย็นกับตัวเองให้มากนะคะ ฉันต้องพานักเรียนไปพาราไดซ์เหมือนเดิมแล้ว แล้วมองข้างหน้าค่ะ พวงมาลัยกลับมาตรงได้แล้วค่ะ อย่ามองไปตามทิศทางที่รถไปนะ ให้มองตามทางที่เราต้องการขับนะคะ
โอเคค่ะ
อืม เห็นใครโผล่หน้าออกมาไม่ไว้ใจ standby ที่เบรกนะคะ เท้าเราสำคัญมากๆ อย่าให้เร็วหรือช้าอยู่ที่เท้าเราค่ะ อย่าไปมองล้อมอเตอร์ไซค์นะ รอที่เบรกไว้นะคะ เออ น่ะ ชะลอไว้เลยค่ะ เข้าไปแล้ว ระวังผู้ติดตามด้วยนะคะ
มาเลยจ้ะพี่
อืม มาเลยจ้ะพี่ ดูเลนตัวเองก่อนตอนเนี้ย เห็นไหม คนนี้เขาคุยโทรศัพท์มากกว่าโฟกัสเรื่องการขับ ดังนั้นต้องระวังเขาเยอะๆนะคะ ใครที่เดินอยู่บนฟุตบาทอย่าไปสนใจเขาแล้วนะ เขาไม่เกี่ยวกับเราเลยค่ะ เออแล้วไกลที่สุดที่เรามองได้ท้ายกระบะคันนั้นค่ะท้ายกระบะคันนั้น อืมนี่แหละแล้วมองตามกระบะคันนี้ไว้อย่าเพิ่งเข้าเลนซ้ายเต็มๆนะเพราะเลนซ้ายเห็นไหมมีรถจอดขวางอีกแล้วนะคะก็มองกระบะไว้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวพอเราจะโค้งซ้ายค่ะต้องให้สัญญาณไฟทุกครั้งนะอันนี้ถ้าเร็วไปต้องยกคันเร่งแล้วนะคะเผื่อคนข้ามถนนแล้วเขาไม่มองเราเนี่ยรถออกมาเนี่ยเขาไม่เคยหันมองเลย เนี่ยระวังรถตัดไปมานะคะเพราะใต้สะพานก็ขับรถได้อ่ะเดี๋ยวเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะเช็คกระจกซ้ายมีมอเตอร์ไซค์แทรกไหม
ไม่มีค่ะ
อ่ะค่อยๆเบี่ยงแล้วมองข้างหน้าค่ะอย่าไปมองมอเตอร์ไซค์คันนั้นนะคราวนี้เท้ารอที่เบรกไว้ค่ะ เออแล้วโค้งไปช้าๆค่ะอยู่เลนซ้ายสุดให้ได้ไม่ต้องระวังขวาเยอะแค่มองซ้ายให้ได้ค่ะไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุนเอาแค่นี้ก็พออันนี้เป็นทางโค้งนะคะ อ่ะคราวนี้จะขึ้นขวาแต่เบรกไว้ก่อนนะกระจกขวาเราออกไปได้ไหมหนึ่งเลน
ลองเทิร์นใต้สะพานตรงนี้
อ่าแล้วก็เติมคันเร่งนะคะ เออเราต้องหลบแท็กซี่ไปก่อนคันนี้ก็ต้องเด้งออกมาแล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ แล้วเช็คซ้ายมีมอเตอร์ไซค์แทรกไหม
มีจ้ะ
อ่าแล้วมองคันสีขาวว่าเปอร์เซ็นต์แค่นี้เราพอไปได้ไหมถ้าเว้นให้มอเตอร์ไซค์ด้วย
ไปได้ค่ะ
อ่าก็มองคันขาวไปเลยค่ะทิ้งมอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะแล้วก็ปิดไฟเลี้ยวค่ะ อ่าอย่าไปคิดถึงเขานะคะ ถ้าตาเรายังมองเห็นอย่าใช้หูฟังเยอะนะคะไม่งั้นเราจะเอนไปตามเสียงที่เราได้ยินนะคะ เดี๋ยวพอใกล้โค้งเราต้องชะลอนะอืมแล้วการโค้งสายตาต้องมองไกลไปข้างหน้านะคะ
ทางออกค่ะ
อ่า นี่แหละแล้วก็แตะเบรกเยอะๆถ้าเราไม่มั่นใจค่ะ อย่าให้รถเคลื่อนก็แค่ปล่อยเบรกขึ้นมาแล้วมองไกลๆค่ะเออพวงมาลัยค่อยๆใช้อ่ามองยาวๆไว้แล้วคืนล้อกลับมาให้ทันนะอย่าเพิ่งกดคันเร่งนะคะ แล้วเร่งเบาๆค่ะ เออแล้วเดี๋ยวเตรียมโค้งต่อต้องรอที่เบรกนะตอนโค้งนะคะ อ่าแล้วปล่อยเบรกขึ้นมาค่ะแล้วมองไกลๆค่ะมองยาวๆ แล้วคือล้อให้ทันเสมอนะอ่ากลับมาค่ะคือล้อกลับมาเออแล้วเติมคันเร่งไปเรื่อยๆคนข้างหลังคันข้างหลังคิดว่าเฮ้ยคันนี้มองกันช้าป่ะ <laughs> มันอยู่อย่างนี้
เป็นไรคะ
นะเดี๋ยวเราก็จะออกไปขวากันอีกหนึ่งเลนนะก็มองรถบนสะพานดูเลนที่ติดกับเราหนึ่งเลนนะคะแล้วก็ดูข้างหน้าด้วยนะอ่ะดูขวาหนึ่งเลนที่ติดกับสะพานเราไปได้ไหม
ค่ะ ไปได้
เลนเดียวอ่ะเบี่ยงแล้วเติมคันเร่งมองไปข้างหน้าค่ะข้ามไปหนึ่งเลนนะกระจกทิ้งไปเลยตอนที่เราจะไปแล้วอะค่ะยาวที่สุดที่เรามองได้ในเลนเราเออแล้วปิดไฟเลี้ยวเลยค่ะเราอยู่เลนนี้แหละ ข้างหน้าเราเจอทางร่วมเข้ามาเหมือนที่แท็กซี่เข้ามาต้องระวังด้วยนะบ้านเราไม่มีทางโททางเอกค่ะต้องระวังหมดแต่ถ้าฝรั่งเขาจะหยุดรอก่อนให้ทางหลักใช้ทางก่อนเนี่ยเราก็ดูว่าหลังคันขาวมีใครตามมาไหมถ้าไม่มีเราขับสบายใจขึ้นระวังพวกเลนขวาไม่อยากจะรอเราช้าแล้วตัดหน้านะคะแล้วข้างหน้าเห็นไหมเป็นป้ายรถเมล์
ค่ะ
ก็ระวังรถเมล์ตัดหน้าด้วยเราจะโค้งขวาไปตามทางดังนั้นอย่ามองเข้าหาซ้ายเยอะแต่มันเป็นทางร่วมก็ผ่านไปช้าๆค่ะ เอออย่าไปมองพวกเขาเยอะนะแม้เราจะเซไปหาเขาค่ะและอย่าคิดว่ารถทุกคันเลี้ยวซ้ายแล้วจะไม่ล้ำเลนเรานะ เนี่ยค่ะถ้าไม่ไว้ใจเราก็บอกคันเร่งแต่ถ้าพี่แท็กซี่เก็บหน้ารถไปแล้วเราก็มองไกลค่ะหาคันหน้าที่เราควรจะขับตามต่อไป อ่าเดี๋ยวผ่านสะพานลอยที่สองก่อนนะเราถึงจะเปลี่ยนไปเลนซ้ายกันนะคะ อันนี้อยู่ในเลนตัวเองได้สิ่งที่น่ากลัวนี่ก็คือเราต้องขับในถนนที่ไม่มีเส้นแบ่งเลน
ค่ะ
อืม ทำไมหน้าตาดูเครียดๆคะกับรัฐบาลชุดนี้เหรอคะที่เราเครียดกัน <laughs> เครียดกับตัวเองตอนนี้หนูเครียดกับตัวเองอะครู
เนี่ยแหละค่ะ <laughs> ต้อง
ตรงไฟแดงข้างหน้าที่เราจะเลี้ยวซ้ายกันถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่
อ่าเดี๋ยวเราขอเปลี่ยนซ้ายหนึ่งเลนนะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายขึ้นมาก่อนนะคะ อ่าแล้วมองข้างหน้าด้วยนะ ทางรวบระวังเขาปาดเข้ามาด้วยนะคะ แล้วเช็คซ้ายเราไปได้ไหมคะ คันสีดำเข้ามาเร็วไหม
มี คันสีดำมาเร็วค่ะ
อ่า ข้างหน้าถ้ามีระยะเติมคันเร่งไปนิดๆก่อนค่ะ หลังดำไปได้ไหม
หลังดำไปได้ค่ะ
ให้เห็นป้ายทะเบียนเขาค่ะ แล้วดึงมองตามป้ายทะเบียนเขานะ แล้วไม่ต้องเร่งเยอะค่ะ ดึงรถลอยตรงกับป้ายทะเบียนเขาค่ะ เห็นไหมแล้วเขากำลังเบรกอยู่เราก็ไม่ควรจะเร่ง
สวย
สวย <laughs> คิดเองนี่ เลขก็สวยเหรอคะ
หนูเนี่ยแหละ
อ่า แล้วก็ชะลอไว้นะ อ่า แล้วปิดไฟเลี้ยวค่ะ ไม่งั้นก็จะคิดว่าเราเลี้ยวเข้าตรงนี้แล้วมองคันสีดำไว้เนี่ย ถ้าเขาหยุดหลังฟุตบาทเราไปได้
โอเค พี่ไม่มา
อันนี้เราไปหาคันเร่งถูกต้องไหมคะ ท้ายเขาแดงกันหมดเลย
อ่าไม่ถูกค่ะ
อ่า จริงๆแค่ปล่อยเบรกให้รถมันไหลไปก็พอแล้วอืม
ค่ะหนูไหลอย่างเดียวเลยค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ก็ต้องชะลอบ้างนะ ถ้าไหลแล้วมันแคบตรงอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยต้องแตะเบรกแล้วค่ะ
ค่ะ อ้าวเบรกมาเถอะค่ะนี่
เออเรานั่นแหละค่ะต้องเหยียบมัน รถมันคิดเองไม่ได้
มาแล้วค่ะ
เออชอบใช้คำอธิษฐานอะไรแต่คนเบรกสิเกือบหยุดเลยตอนที่เราเลี้ยวอะค่ะ เป็นการเลี้ยวหักศอก เออ แต่เบรกไว้เยอะๆ ห้ามไปหาคันเร่งนะ อ่า แล้วปล่อยเบรกมาน้อยๆค่ะ แล้วค่อยๆเลี้ยวค่ะ มองเลนซ้ายสุดไว้ เออ ปล่อยเบรกขึ้นมาอย่าไปมองคนนะคะ อ่าแล้วเตรียมคืนล้อได้แล้วนะคะ ตอนนี้อย่ามองเข้าไปตรงนี้ค่ะ มองไปข้างหน้าค่ะ เออ เรามองเข้าหาฟุตบาทยังไงก็เข้าหาฟุตบาท อืม หยุดหายใจไปแล้ว หายใจด้วยนะคะนักเรียน นี่คุณเร่งมาทางม้าลายได้มองไหมคะคนวิ่งทะลุมาจากทางนู้นหรือเปล่า
อืมมาลายมาจ้า
ไม่ไม่มีใครมาค่ะ <laughs> โอ้โห แล้วเดี๋ยวข้างหน้าเลนเราตันนะ แต่เราต้องขับไปเจอทางตันก่อน
ค่ะ
เราจะไม่เปลี่ยนเลนตรงทางร่วมทางแยกที่มีคนยืนอยู่ตรงนั้น ต้องชะลอไหมคะนี่เป็นทางม้าลายนะคะ
ทางมาลายค่ะ
อ่า ห้ามหยุดค่ะ ปล่อยเบรกขึ้นมาค่ะเราแค่ชะลอดู
ไปค่ะ
แล้วระวังรถออกจากทางนั้นด้วยนะ แต่เราตรงไปก่อนนะคะ
ค่ะ
เห็นไหมนะคนเข็นจักรยานข้ามทางม้าลายอ่ะจะได้ไปจะไม่ได้ไปอยู่ก็น่ากลัว อ่า แล้วดูทางขวาก่อนไม่มีใครมาเราก็ไปกักไว้ครึ่งนึงก่อนค่ะ แล้วดูซ้ายมีใครตามตานี่มาไหมอ่า ถ้าไม่มีเราก็เปิดไฟเลี้ยวขวาไว้ค่ะเพราะเลนเราตัน อ่ะขวาหนึ่งเลนไปได้ไหม
พี่ไม่
ถ้ายังไม่ได้ก็รอก่อนค่ะหลังคันนี้ไปได้ไหม
ไม่ได้ ไปได้ค่ะ
อ่าเติมคันเร่งแล้วมองตามป้ายทะเบียนเขาค่ะ มองสองศูนย์แปดห้าไว้ มองแค่สองศูนย์แปดห้าแล้วเราจะรอด เห็นไหมมองเขาเมื่อกี้เขาเบรกทำไมคะ
เขามีลูกเนินค่ะ
เออเห็นไหมเราก็จะได้ชะลอด้วย แล้วไฟเลี้ยวเราต้องปิดหรือยังคะ เราได้เลนหรือยัง
ได้เลยแล้วค่ะ
เออ นี่แหละทุกอย่างต้องทำภายในเสี้ยววิให้ได้ค่ะ อืม
นี่ค่ะ
เนี่ยเรายังทำไม่ได้ยังท่อนแท่นท่อนแท่นอยู่เลยนะคะ